สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศเนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางเอามาฝากนะคะ เขาบอกว่าลองดูนะคะ ถ้าหากว่าเลขชุด2ตัว เลขชุด3ตัว ถ้าสมมติว่ามันจะออกตัวเนี้ยนะ ลองเอาไปลุ้นดู อาจจะติดลอตเตอรี่ไว้สักใบ2ใบนะคะ แล้วคราวนี้ ไว้น่าสงสัยเป็นผื่นอ่ะแล้วคราวนี้นะคะถามว่า จะฟันได้หรือยังนะคะตอนนี้รอก่อนนะแต่ว่าชุดของแพนๆน่ะออกมาให้ก่อนแล้วนะคะซึ่งงวดที่แล้วแพนๆก็ให้เข้าเป็นคู่โต๊ดนะคะตัวกันน่ะเข้าเป็นชุด3ตัวแล้วงวดนี้นะคะจัดชุด2ตัวไปก่อนนะคะชุด2ตัวแล้วก็เดี๋ยวรอข้อมูลนะคะเดี๋ยวจะจัดให้ถ้าใครนะคะตอนนี้นะถ้าใครอยากได้มะขามหมูนะคะก็เดี๋ยวแอดไลน์มาสอบถามกันก่อนนะคะว่า ราคาเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยว ดูนะคะว่าอันนี้นะคะจะเป็นมะขามหมูแบบกระเทาะเปลือกแล้วนะคะสำหรับหลายท่านนะคะที่ กลับมาซื้อซ้ำนะคะ2รอบถึง3รอบนะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามานะคะติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจก็เข้ามาพูดคุยส่วนมากนะจะโทรมาหาจ๋าตลอดเลยนะคะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางทั้งหมดกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่า วันนี้นะคะจะลองจับตัวไหนดูชุด3ตัวนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดแรกเนาะหลายท่านบอกมานะคะว่าชุดไหนจริงชุดไหนปลอมก็ให้เพื่อนๆดูแนวทางเอาไปไว้ก่อนนะคะอันนี้นะคะงวดวันที่1เดือน11นะเข้านะคะให้59ออก95งวดต่อมานะคะวันที่16เดือน11นะคะ ให้มา57นะออก57นะคะอันนี้คือเป็นชุดย้อนหลังนะคะต่อมานะคะ ชุดวันที่1เดือน12นะคะ1ธันวาเนาะให้258ออก258อันนี้งวดนี้นะคะจะออกชุด3ตัวนะคะตรงๆเลยงวดต่อมานะคะวันที่16ธันวานะคะให้83ออก83นะคะอ่ะ หลังจากแนวทางนี้นะคะมาดูต่อนะคะงวดวันที่30เดือน12นะคะให้857นะคะ574 5774แล้วก็48ให้มาชุด3ตัว2ชุด3 2ตัวอีก3ชุดนะคะแล้วนะคะแล้วเนาะ มีแถมนะคะซื้อหวยยังยมนะคะมีแถมไม่บนก็ล่างเนาะแอดวาลินนะคะหวยอุดรเนาะ52กับ54นะคะไม่บนก็ล่างชุดแถมนะลองจัดดูต่อมา อีกหนึ่งชุดนะคะคู่โต๊ดบนเนาะมีหลายท่านบอกว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมให้เพื่อนๆดูเลย16ธันวานะคะให้8083ออก83แล้วคราวนี้งวดวันที่30ธันวานะคะคู่โต๊ดบนเนาะ ให้มา41กับ49ใช่ไหมอันนี้ช่วง30นะคะแล้วคราวนี้ อีกหนึ่งชุดนะคะให้มานะ30ธันวานะคะ74แล้วก็75เนาะ2ชุด แต่นะคะว่า เขาบอกว่า confirm นะคะว่าคู่โต๊ดบนชุดเนี้ย7475เนี่ยเป็นของแท้ 100% ของแท้ 100% อย่างนี้ก็ให้เพื่อนๆเอาไว้ลุ้น ต่อมานะคะเจ๊กุ้งพารวย งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมา2 3 5นะคะแล้วก็2ตัว3 5 3 8งวดนี้ตามต่อนะ55 50 52แล้วก็54นะคะวิ่งรูดบนล่าง ถ้าของแอดแพนแพนนะคะมาดูแนวนี้นะชุดเก่างวดวันที่1นะคะเข้าที่58นะคะเข้าที่58ใช่ไหมต่อมางวดวันที่16ที่ผ่านมานี้นะคะออก2 3 5นะคะ จะเข้าที่2 3นะจะเป็นตัวหน้าเนาะเสียดายนะคะคู่โต๊ด สำหรับงวดนี้นะคะงวดใหม่นะคะให้มาเน้นที่4นะคะ8 4 7 4 6 4 5 4นะคะ4ชุดนะเน้นสุดๆที่64เน้นรอง84นะคะ74กับ54ก็คือตัวเต็มนะคะชุดเต็มของแอดแพนแพน สำหรับนะคะสรุปไทยนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะบอกไว้ก่อนนะของขวัญปีใหม่ไม่ชอบก็ผ่านบนวิ่ง2 7 2 4นะคะ57ของขวัญปีใหม่นะคะล่างวิ่ง9เนาะ97กับ19อันนี้ยังไงก็ต้องลองลุ้นสำหรับนะคะหลายท่านถามมาเลขทดลองออกนะคะงวดวันที่30ธันวา64นะคะ รางวัลที่1เลขท้าย3ตัวนะคะ628เลขท้าย2ตัวนะคะ19ถ้านะคะ ลงหวยทีไรรัฐบาลอั้นหวยผมตลอดเลยผมคำนวณ5นะคะจับได้เลยก็จะเป็น5775นะคะแล้วก็55จะดูมันนะคะจะอั้นอีกไหม5775ไม่แน่นะคะว่า จะหาซื้อล็อตกันได้ไหมเนาะ ต่อมานะคะล่างวิ่งนะคะเลขวิ่งล่าง ของกุยสอกาวรัฐบาลไทยนะคะตัวเดียววิ่ง7นะคะ2ตัวจะเป็น79 73แล้วก็75ต่อมา สำหรับรัฐบาลไทยของปู่2ชุด2สูตรนะคะชนกันที่571 5771หาลอตเตอรี่ไว้เลยเล่นอย่างมีสตินะคะทำให้ตัวเองลำบากเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะคะก็คือแนวทางนี้ให้มาเนาะหางเดียว571นะคะชุด2ตัวตัดออกมาจะเป็น57กับ71ก็เอาไว้เปรียบเทียบกับชุดอื่นก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ต่อมา สำหรับแนวนี้นะคะแอดเพียวเฟี้ยวทุกงวดนะคะชุด3ตัวนะคะชุดตัดบนเน้นๆที่145กับ542นะคะให้มา2ชุด3ตัวถ้าเลขชุด2ตัวนะคะแอดเพียวนะคะ VIP เนาะตัดนะคะชุดล่างจะได้ที่57กับ79ให้มา2ชุดนะคะ3ตัวก็2ชุด2ตัวก็2ชุดนะคะแอดเพียว VIP ก็ลองลุ้นต่อมา งวดที่ผ่านมานะคะเน้นบนล่างที่35นะ 553งวดนี้นะคะเน้นที่5775มันจะออกไหมเพราะว่าคลิปนี้จะจับชนที่57นะคะ57เน้นที่57เลย ต่อมา วิ่งล่าง7กับ2จะเน้นที่7นะคะถ้าชุดเน้นจะเป็น76 75แล้วก็25นะ3ชุดที่เน้นแต่ทั้งหมดนะคะ9ชุดเพื่อนๆชอบไหมถ้าชอบก็ให้ลองจัดติดไว้เอาไว้ลุ้นกันแต่ถ้าเป็น ชุดนี้นะคะ ชุด กันนะคะจะเป็น907407นะคะที่ชุมพลนะคะก็ชุด3ตัว2ตัวเยอะนะคะ3979 377 39จะเป็นชุดเดียวหางเดียวนะคะ3ตัวคู่โต๊ดแล้วก็มีชุดกันชุด2ตัว79 39 37นะคะล่าง84กับ57ลองลุ้นดู ต่อมานะคะอีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะแม่สายนะคะปู่ไผ่นะคะย่าสมรย่าอามอนนะคะให้มาแนวทางเนี้ยมันมาชนกันที่579นะคะชุด3ตัวมาชนที่579 795 795นะคะแต่ละท่านที่ให้มาจ๋าก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูไว้หางเดียวแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าจ๋าจับชุดไหนเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่างวดนี้จ๋าจะลองจับตัวไหนอันนี้นะคะเป็นแค่ตัวทดลองที่ มันน่าจะนะคะน่าจะเป็นน่าจะออกเนาะมาลองดูนะคะแต่ว่าไม่ได้ฟันนะคะยังไม่ฟันจะฟัน วันที่28 29นะคะต้องรอนิดนึงนะอันนี้เอาไว้เผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปหาซื้อล็อตกันนะคะคือตอนนี้นะคะให้ลองดูว่าถ้าเลขมันจะออกตัวนี้จริงๆนะคะก็คือจะเป็นชุด3ตัว1ชุดนะคะแล้วตัดชุด2ตัวนะคะชุด3ตัวจะเป็น579นะคะ579นี้เนาะส่วน2ตัวจะเป็น5747แล้วก็97นะคะอันนี้แค่ตัวรองนะคะให้เอาไว้ให้เพื่อนๆอะไว้ไปหาล็อตเอาไว้เสี่ยงโชคกันนะคะไม่แน่ว่าอาจจะได้โชคอื่นๆนะคะเพราะว่า FC หลายท่านบอกว่าได้โชคมาทั้งหมด3งวดติดแล้วนะคะก็ตั้งแต่57ใช่ไหม57ก็มา85 85แล้วงวดเมื่อกี้ก็หลายท่านจะได้ชุด3ตัวโต๊ดนะคะบางท่านอาจจะได้ชุด2ตัวเพราะว่าไม่ชอบ3ตัวนะคะชอบ2ตัวอะไรเงี้ยแล้วมันไปชนกับเลขในใจก็เลยได้โชคนะคะก็เลยดีใจด้วยแล้วคราวนี้มาดูนะคะว่าเลขเนี้ยจะตรงใจหรือเปล่าถ้าตรงใจก็จัดล็อตเอาไว้นะคะแต่ถ้าทั้งหมดเนี้ยชุด2ตัวเนี้ย ตัวนี้นะคะน่าลุ้นนะ2ตัวนี้นะคะอันนี้ก็ติดไว้ทั้งหมดนั่นแหละนะคะชุด3ตัวก็หางเดียวก็ลองลุ้นกันดูนะคะสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ